ไปแล้ว ยังเล่นอยู่
เอาเลยครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนาย Zeroz นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft 1.6.2 ใน map ที่มีชื่อว่า OtherPlanet นะฮะใน part ที่ 7 นะครับผมวันนี้มีแขกรับเชิญคนที่เท่าไหร่วะน่าจะเป็นคนที่ 4 นะฮะก็ชื่อว่า
เดี๋ยวครับ
จริงๆชื่อเบสนะฮะก็รู้จักนี่ว่าตอนนี้ภารกิจเหลือฟักทองกับ
<laughs>
เหลือฟักทองกับอะไรนะฟักทองกับ ขนมปังนะฮะขนมปังนี้ได้64แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าคุณเบลเป็นไร
บวกอยู่ครับ
อ๋อคุณเบลเขาบวกอยู่นะตอนนี้เพชรได้8เม็ดครบแล้วนะครับผม ก็มันมีขุมทรัพย์ใช่ไหมเขาเรียกว่าขุมทรัพย์หรือเปล่าน่าจะเป็นขุมทรัพย์แล้วกันนะคุณเบลเดี๋ยวผมขอให้คุณทำเป็นฟาร์มข้าวกับฟาร์มนี้ให้ผม มอบหน้าที่อย่างนี้ให้คุณเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือกล่องภารกิจ
แล้วไม่มีของอะไรเลยเหรอ
มีเนี่ยในเนี้ย ให้คุณไปทำเอา
ทำอะไรบ้างนะ
ทำฟาร์ม ฟักทองกับฟาร์ม ข้าวสาลีโอเคนั่นแหละใช่โอเค
ไม่มีฟาร์มไผ่อะ
ไม่มีนะ จะทำก็ได้แต่ ทำแล้วแต่โอ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้ว เป็นคนคนเดียวกันที่เล่นใน map Ant Farm Survival Classic นะฮะ
แบบหมดเนี่ย
ใช่ใช้แบบมดอันนั้นอะผมจำได้
โอเคเดี๋ยวผมไปทำแล้ว
ขอบอกนะว่าโลกเราเป็นกลมๆนะ มันกลมมากคุณเบล ผมต้องการอะไรวะผมลืมละ
โห เมล็ดข้าวอยู่ไหนอะ
เมล็ดข้าวเหรอรู้สึกจะไม่มีนะ
อ่ะ อ๋อต้องหาอะ
ใช้นี่เอาใช้เอาโบนไปครับเป็นนี่ แม่พังนะคุณเบลไง ไปตาย ออกไปกูมายึดพื้นที่คืน
อุ้ย อุ้ย
โอ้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 
อุ้ย
ชิบหายแล้วอ้าวคุณเบลเป็นไร
อ้าว
ตายเลยเหรอ
ไม่ไหวอะ
มันเยอะเกินวะจากลักษณะแล้ว เอา
เฮ้ย
โอ้ยมันเยอะอะ
กลมแบบนี้ก็ตกไปก็ตายนะ
ใช่ นี่แน่ตายให้หมด คือมันเยอะอะมันเยอะ ออกไปออกไปออกไป ออกไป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  ออกไปออกไป นี่แน่นี่แน่ โอเคตายหายหมดแล้ว ต่อโอ้โหคุณเบลโอ้ โหวัวตายห่าเลย part ก้อนนี้มีคนมาทำลายนะฮะวัวเลยตายเลย โอเค
นั่นอะไร Zero
นะ ตรงไหน
ไอ้ที่มันเป็นรูร่องๆน้ำๆกับลาวา
ไหนอ๋อที่ปั๊มไม่น่าเหรอ มันเป็นที่ปั๊มไว้คุณเบล ทำ
ฝั่งนู้นนะ
ไหน
นู่นนะ
ฝั่งอีก world นึงเหรอ
อ่า
ซีกโลกนึงเดี๋ยวมีภารกิจเราคือเราต้องแหวก แหกกฎไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เฮ้ยผมไม่ไหววะแม่งเยอะเกิน ตอนนึงขอฮิวก่อน ฮิวตัวเอง
โห creeper
เฮ้ยระวังระวัง มันระเบิดบ้านเราได้นะ ฟาร์มข้าวฟาร์มข้าว
นี่ไงฟาร์มข้าว
เออ โอเค ฟาร์มข้าวทำฟาร์มใหญ่ๆเลยฟาร์มให้ได้นี่เยอะ โหแม่งเสียหายหมดผลผลิตพวกเรา โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่า
โอ้ยขอโทษ
โอเค เป็นไร คุณเบลเป็นไร
ตายครับ
ไม่เป็นไรคุณเบล นี่แน่ นี่แน่ โหแม่งต้นไม้มันเยอะมากคุณเบลลืมตัดนะ
โอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ย
โยชิ เอา ตายไหมนั่น
ยัง
ไหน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 มันอยู่ไหน
โอ้โห
ไหนคุณสร้างเป็น อ้า
ผมหนีอยู่ยังไม่ได้สร้าง
เอายังเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว ดวงสุดท้ายแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยโอ้โหธนูเฉียวหน้า
ไม่ไหวแล้ว
ผมนี่กินเมลอนเลย เป็นไงบ้างคุณเบล
จะตายแล้ว
ไม่เป็นไรนะ เราต้องผ่านมันไปได้ ธนูผมมีนี่นี่ว่ะ ผมยิงเองผมยิงเอง ไปไหนแล้ววะหมดยัง
หมดแล้วมั้ง
นี่ เอ้ามันไม่โดดนี่ โอเค อ๋อ อ๋อ ตายสักที แม่งลำบากชิบหาย
โอเค ทำได้แล้วใช่ไหม
ได้ ฆ่ามันเรียบร้อยแล้วเย้เป็นไทยแล้วจ้าตอนนี้ก็ไม่มีซอมบี้มาเราสร้างเป็นสร้างทางไปอีกทางหนึ่งดีกว่าเป็นอีกโลกหนึ่งของเราจะได้ ทำเป็นในเนี้ยทำเป็นเหมือนเป็นเกาะแตกออกไปอะ
อืม
ให้มันเป็นที่สร้างอื่นอะ ผมว่าแค่นี้มันยังไม่พอว่ะจริงๆมันเล็กเกินไป สร้างอันนี้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เฮ้ยตอนนี้ผมมีอันนี้6อันแล้ว โอ้โหเหลือตั้งเยอะ มีผงกระดูกก็ผงกระดูกไปใช้ทำไหมเนี่ย ทำข้าวผมทำเองดีกว่า ข้าวอยู่ฝั่งไหนวะนี่อ่ะ จืดจืด จืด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  จืดจืดตอนนี้ก็เปลี่ยนจอแล้วคุณเบล
เปลี่ยนจอแล้ว
เป็น ผมเปลี่ยนจอเบลเลอร์เลยตอนนี้
<laughs>
มองเห็นได้ชัดมากตัดต่อได้ง่ายขึ้นครับ สุดยอดสุดยอดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอ้
คุณเบลอย่าลืมเอ็นทำให้ผมด้วยนี่เอาเดี๋ยวคุณเบลไปไหนแล้ววะ
แป๊บนึงมีคนยิง
อ๋อ ผมขอเอานี่ออกก่อนแล้วเคลียร์ตรงนี้ออกหมด โอเคไม่เป็นไรนะ
โอเค
เฮ้ยไม่เข้าตัววะ เข้าตัวดิ โอเค ปลูกให้มันขึ้นเยอะกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาไอ้นี่ทีหลัง ไปค้าไปขนมปังอ่ะคุณเบล
เอาข้าวไปครับเนี่ย
ใช่ใช่เอาข้าวไปค้าให้มันเป็นขนมปังให้ได้64อันกับไอ้นี่แล้วก็จบภารกิจแล้วนะผมว่า ก็เดี๋ยวจบซีรีส์ เร็วมากก็บอกไว้ก่อนเนี่ยได้5แล้วเอาไปไว้ข้างหน้าบ้านอ่ะคุณเบลให้ได้64อันนี้เท่าไหร่ละอันนี้9อ่ะ9แล้วอ่ะ
อ่ะ14อ่ะ
อ่ะ เฮ้ยอันเนี้ยถือว่ายากนะ ไอเนี่ยอะไรวะ ไอฟักทองเนี่ย ยากมากผมลอง ทำดูมันฟาร์มได้น้อยมากเราต้องทำเพิ่ม เนี่ยมันน้อยอ่ะคุณเบล
โอเค
อ๋อฟาร์มไอเนี่ยเยอะๆผมลงเหมืองไปดูพวกอะไรนิดนึง เดี๋ยวเราจะต่อกันไปอีกฝั่งหนึ่งนู่นนะฮะแล้วเราก็จะทำให้คนที่อยากรู้นะกระจ่างว่าข้างล่างนั้นมีอะไรนะคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างล่างนั้นมีอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลย โอเค เก็บนี้ก่อน เก็บนี้ก่อนครับ เก็บนี้ก่อน เนี่ยขุดไปก็ไม่หมดสักทีจริงๆเอ้ยฟักทองขึ้นอีกอะ โอ้ไม่ยังแจมได้3แล้ว3 <laughs> ชิ้น ต้องบอกว่าได้9แล้วครับ ข้าวเนี่ย ข้าวก็ยังไม่นี่อ่ะ creeper ผมต้องลงไปทางไหนวะผมลืมละ เหมือนได้ยินเสียง skele แถวไหนแถวนี้ปะ นู่นไง เฮ้ย โอ้ย ตูม
<laughs> เรียบร้อย
ไม่เป็นไร ยังคงหายใจ ในเมื่อ โลกเราจะถูกทำลายแล้ว ขอทำอะไรให้มันนี่ก่อนเคลียร์ก่อนรู้สึกยังงงๆอยู่ข้างในเนี่ยมันมีอะไรมั่ง โอ้โห ลงแล้วนะลงอ้อโอ้
อืม
ออกไป
WTF เกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อเกิดการ ปฏิรูปของ creeper อยู่ข้างล่างคุณเบล ไม่ต้องอ่ะ don't worry ไม่ต้องกังวล ผมอยู่ไอ้นี้ได้
โอเค
ภาษาอังกฤษมาหมดเลยกู เดี๋ยวเอานี้ก่อน หินนี่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยเนี่ย ทางไหนวะที่ผมขุดแล้วไม่เคลียร์โอ้นี่ อ๋อ ผมรู้แล้วฮะ ต้องทำทางขึ้นก่อนตอนนี้ โอ้โอ้ fuck fuck fuck
อืม
โอ้โห
ตายไหมนะ
spawn monster หายไปแล้วอะ ไม่ตายไม่ตาย หายใจอยู่
โอ้
spawn monster ไปแล้วครับ spawn monster อะไร โอ้ พังเลยดาบกู ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางไหนวะ เอ้าทางไหนอะ โอ้ ชิต ท็อตก็มีอ๋อนี่ท็อตเรามีนี่ว่ะมันไม่แปะไว้วะอ๋อ นี่ไม่มีอะไรครับในนี้ก็ไม่มีอะไร แมงมุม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 อ๋อ เฮ้ย โอ้ยจะตายห่าอยู่แล้ว
แตงโม
แตงโมเยอะมาก ผมมีกี่อันก็ไม่รู้เนี่ย โหอ้อ
แล้ว แตงโมเราต้องการเยอะไหม
ครบแล้วนะ
เขาเอาลงให้ผมปลูกทำไม
เฮ้ยผมให้คุณปลูกไอ้นี่อุ้ยโหเมื่อกี้ไม่รู้นี่ตายนะฮะ ผมให้ปลูกไอ้นี่ไงฟักทอง
อ๋อ
เพราะฟักทองมันมีน้อย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปด้านบนนะฮะ เนี่ยเสียงมันอยู่ด้านเนี้ย คุณเบล
ครับผม
มันอยู่ด้านนี้วะเสียงอะ
อยู่ไหนยังไม่รู้เลยอยู่ไหน
อยู่ใต้พื้นโลกอะใต้ไม่ใช่ใต้พื้นดิ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างอะข้างล่างเดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วกัน เสียงอยู่ด้านล่างปะ โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยว มีความรู้สึกเหมือนมีคนมาทำอะไรวะ โอ้โห อ๋อนี่มีมาแล้วอ๋อนี่มาแล้วครับ
อืม
ผู้ชมฮะอันนี้เรามาแล้วฮะ ซึ่งบอกว่า โคตรโฉด โอ้ยอย่ายิงนะ เดี๋ยวกูพาพวกมาตีมึงเดี๋ยวมึง ขึ้นก่อน กูขึ้นก่อน คุณเบลเดี๋ยวมาคุณมาตีกับผมหน่อยดิไอเนี้ย
โอเคได้ได้
ผมขึ้นไปก่อน ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน เจอรังมาแล้วรังมัน โคตรเยอะบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดไม่มีเกาะนี่คือตุ้มคือตายอย่างเดียวเลย นี่อะนี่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  เอา หมดซะละ จืดจืดจืดดืด วาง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  วาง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  จืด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 โอ้ โอเค
โอเคได้ของละ
ได้อะไรเหรอ
ดาบ
โอ้ได้เหรอโอเคเดี๋ยวมาลุมเดี๋ยวลุยกับผม มินิมินิมานะมอง ตึ๊ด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 โอเค คุณมีกระดูกอันนี้คุณก็ไปทำไอ้นี่ดิข้าวอ่ะ ข้าวสาลีอ่ะ
ปลูกข้าวแล้ว
เออใช่ผมก็เดี๋ยวผมปลูกข้าวด้วยไอ้นี่ด้วย ผมไปด้วยรอผมก่อน เดี๋ยวดาบผมต้องใช้เพชร2 เม็ด เพชร2 เม็ดครับเพชร2 เม็ดเพชร2 เม็ดเพชร2 เม็ด ฮ่าโอเคได้ดาบเพชรมาแล้วคุณเบล ดาบเพชร แล้วก็ไม้2เอาเป็นนี่แล้วก็เพชรอีก3เป็น pickaxe โอเค เฮ้ยไป เดี๋ยวเอานี่ใส่ก่อน โอ้ได้เพิ่มมา2ชิ้นแม่งน้ำตาจะไหล เฮ้ยไปคุณเบลมืดแล้วไปเร็ว
ไปไปไป
โอ้ ทำไมฟาร์มข้าวเรามีนิดเดียววะ
เดี๋ยวผมขยายให้
ทางไหนดีวะเนี่ย ทางไหนวะจำไม่ได้ละนี่ปะ นี่ปะนี่
ทางคนน่ากลัวเลย
นี่ไหนวะ นี่ โอ้ โอ้
อือหือ
ระวังนะ
จะบอกว่าเออ ขอโทษครับเออ
<laughs> มาไม่
กำลังจะบอกว่าเลื่อนเหลือน
เอ้าไม่บอกผมก็นึกว่า แบบเลือดอย่างเยอะแล้วตีทีเหลือหนึ่งตายห่าเลยเหรอ
ตาย
เร็วเร็วผมรอ เพราะผมไปไม่ได้ถ้าเกิดผมไปปุ๊บ มันลำบากมากคุณเบล
ทางไหนเนี่ย
เร็วๆผมรอคุณอยู่ ผมแปะท็อตแถวนี้ก่อน โหลงไปแม่งยัง hardcore
ทางนี้
เฮ้ยอะไร ไหนคุณเบลไหนคุณเบลเจอยัง
ยังไม่เจอ
รอบๆเกาะข้างล่างนี่เห็นชื่อผมปะ
นะนะ
มองมาข้างล่างอ่ะ
คุณเห็นชื่อผมป่ะ
เห็นดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเห็น
ไหวเปล่า
อืม
บ้านผมปะ
ไม่ครับ โอ้โหตายอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่งเอ้ย ไหนคุณเบล
อยู่หน้าบ้าน
ข้างหลังข้างหลัง โอเค เห็นผมปะ
ไหนครับ
เดี๋ยว
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยผมกำลังไปหา
โอเคตามมา ผมลองฆ่าพวกนี้อยู่ เยอะว่ะ
ผมจะเยอะไปไหน
โอ้ยโทษผมตีผิด โอ้ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อืม
โอ้เยอะเกินอ่ะ
อ่ะหน้าหลัง
โอ้ย โอ้ โอ้ fuck ไหนวะทางนี้ผมจำได้ ของผมหล่นเต็มเลยอ่ะนี่ไง
อย่างเยอะ
อุ้ยมันว่ะ
แล้ว ไปทัวร์แล้ว
เร็วเร็วเร็วอุ้ยไหน สเกลเล่า
อืม
ไม่เป็นไรใช่ป่ะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้ ไปไหน โอ้ยโทษ
โอ้ย ตกใจ
โอ้ย ไง Enderman เอ้ย
ซีโร่ของตกเต็มเลย
เฮ้ยเก็บของเลย เฮ้ยอย่าลงไปเยอะนะ ข้างล่างสเกลเยอะว่ะนี่ตามผมมา โอ้ fuck
ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เห็นผมเปล่า
อือหือ แป๊บนึง
เห็น โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
บ้านผมเปล่า
ไม่ไม่ไม่
อย่าบ้าน
เออ
อย่าบ้านผมนะ โอ้ยอะไรวะ โอ้ย อ๋อเยอะเหลือเกิน เวลกูได้จนแบบ จะรวยแบบ
เอาจะเยอะไปไหนอะ
โอ้ยซอมบี้มันเยอะ
อ่ะใจเย็น
อ๋อ
ใจเย็น
โหแม่งเยอะว่ะไม่มีข้างหลังโอเค
เออ
ไม่เป็นไรนะโอ้ยชิบหายแล้วลืมมองเลือดตัวเอง
ยังไงตายแล้วตายอีก
อย่าตายอุ้ยชิบหายแล้วเจอสเกลด้านนี้สเกลยิงกูคือกูตายเลยนะอุ้ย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 กระโดดหลบอ๋อโอเค โอ้ยเกือบตาย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมรอดไปได้ไงวะเนี่ย
อืมอืม
อะไรเปล่า
เป็นครับ
I'm fine
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย มันยากใช่ไหม
มันไม่ได้ยากมันเยอะ
<laughs> ไม่ยากมันเยอะ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวสเกลมันเยอะ โอ้ย
สเกลอีกแล้ว
สเกลยิงด้านหลัง อ้อ
เออ
โอ้ยไฟไหม้ชิบหายแล้ว
อ่าฮะ
ไฟไหม้ระวังไหม้บ้านชิบหายแล้วทำไมไม่ โอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
เฮ้ยดาบเพชรดาบเพชรผม หาดาบเพชร คุณเบลคุณเบลคุณเบล
อ่ะ ไประเบิดไกล
ทำไม XP มันเยอะจังวะมีแต่เนื้ออะไรก็ไม่รู้
ๆตุ้ม
เบิดที่บ้านเหรอ
ไม่ไม่
ผมเป็นห่วงบ้านมากเลยเนี่ย
<laughs>
เจอแกะแกะแม่งสปอนอีก
อุ๊ยดาบเพชร
จริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยบ้านไฟไหม้หมดแล้วอะ
ก่อน ไหน
หน้าบ้านเราเออดูดิข้างหน้าบ้านเราไฟไหม้หมดแล้ว
จริงวะเนี่ย
มันจะลามมาบ้านเราแล้ว
โหสเกล อุ้ย creeper เออเออดี
โอ้ย <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งทุบ
เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเยอะ
โอ้ยไฟไหม้ อ่า
เอ้ยคุณเบล อ๋อ
โอ้ยตกหลุมขึ้นไม่ได้
โอ้ยเป็นไรเปล่า อุ้ยได้ทองไอ้ได้เหล็กมาก้อนหนึ่งดี โอ้ย เดี๋ยวว่ะมันเมื่อไหร่จะเช้าวะ มึงอะไรเนี่ยฮะ มึงอะไร
โอ้ยไฟไหม้
ไหน
ดับแป๊บ
โอ้ยไหนโอ้ย ไหนคุณเบลระวัง
โอ้ดับสักที
โอ้ย โอ้ยเอาหายไปไหนวะโอ้ย
เออโทษครับ
ไม่หายไปไหน หลังเออ
เออเออ ไหนมันอยู่ไหน
ดาบเพชรผมเอา
เออ
เฮ้ยดาบเพชรดาบเพชรผมดาบเพชรผม เฮ้ยทำไมวันนี้ทำไมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้ เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กูยังหายใจอยู่
เกล
มา
อุ๊ยตาย
โอเค เวลเอาแบงดาบไปเอา ไม่มีแล้วมันเช้าแล้วคุณเบล
โอเค
มันเช้าแล้วเย่ โอ้ไม่เป็นไรแล้วแหละ คงไม่เป็นไรแล้ว เออ โอเค